เฮ็ดขุดเฮ็ดใหญ่ๆ เนาะ
ตาย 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 ตาย
สวัสดีครับ มื้อนี้มาเอาปลาครับ เดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อน เอาปลาไปเฮ็ดเด้อมื้อนี้
ไปมันเนาะ แม่นเลย มีบ้าน 10 ปี
ไปเมื่อในวัน วันหน่อย หน่อยกัน
เฮาใส่หว่านหัวอาหารครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกขึ้นไป
เอาเลยบ่นี่
เดี๋ยวให้ไหม้เก็บหน่อยก่อน เอาโลด
เออ มันแตกปานนั้นละ
มีใบไม้อยู่เด้อ หาปลาครับ หาปลาไปลดต้นทุน หาปลาไปเฮ็ดบุญครับ ไปก็ไปซื้อเพิ่นเด้ ผมว่า นี่ครับ เห็นบ่ครับ อายะ อายะ เอายงไว้กันนะ เราปลดเอาแตะปลาดุก นั่นตกเลย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ปล่อยลงเลย นี่นะครับ ฉลาดครับปลาดุก รอบสองนี่สิได้บ่ ตัวใหญ่ โอ้ย ฝนตกมันออก
มันบืนไปได้ที่นี่เนาะ
แม่น
มันบืน มันบืน เนี่ยก็
น้ำออกพี้เด้ ฮอดมื้อนั้น
ล้นบ่
ล้น มันตก โอ้ย ปลาออกบักหลาย
บ่ว่าแล้วคันน้ำล้นน่ะ
โอ้ย จับปลาก็เลยนะ สองตัวละมึง หลุดนั่น <laughs> เอามาปลดใส่นั่นเลย จังเก็บออกอะไรตัวปลานั่นก็ได้ ปลาจาระเม็ดเลี้ยงติดอยู่ดอก 2 ปีมันจังสิกินได้ มันตัวน้อย
จาระเม็ดทำมันสิไง ครับ มันแซ่บเด้ เพราะว่าเนื้อมันแซ่บเด้
ปลาครับ ปลามาฝากพี่ฝากน้องนี่ครับ น้องปลา